ครับสวัสดีพี่น้องเฮานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิเป็นการ อัปเดตลูกนกเขาใหญ่นะครับลูกโทนนะครับ ลูกป้อนนะครับที่เกิดจากการเพาะพันธุ์ พ่อแม่ป่าร้อยนะครับผม ตอนนี้เขาก็ได้อายุ1 เดือนแล้วนะครับตัวนี้นะครับที่เป็นลูกโทนนะครับ ก็กินอาหารเป็นเองแล้วนะครับเริ่มหัดคันแล้วนะครับมีเสียงคือยังเสียงผิวปากนะครับ เปิดตื่นกล้องอยู่นะครับตัวนี้นะครับ สำหรับอีกคู่หนึ่งนะครับก็กินอาหารเป็นแล้วนะครับผมก็สิเป็นรุ่นน้องของตัวนี้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมเอาพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งนะครับผม ครับนี่ก็อีกคู่หนึ่งนะครับที่ให้แม่เขานะครับให้พ่อให้แม่เขาเลี้ยงเองนะครับแล้วก็แยกออกมานะครับ ก็กินอาหารเองเป็นแล้วนะครับผม ก็ให้เบิ่งพัฒนาการนะครับผม สำหรับเรื่องเสียงนะครับเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ผมก็สิ อัปเดตให้พี่ให้น้องเราเบิ่งนะครับ เรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณพี่น้องเรานะครับที่ ติดตามรับชมแล้วก็ ให้กำลังใจสำหรับผมที่ดีเสมอมานะครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็คงมีประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ